ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง FC นกเขาใหญ่สายต่อดินครับผม พบกับผมมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 15 กุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็สิมารีวิวชานหวายเทียมแล้วครับผม สำหรับชานเลี้ยงนกเขาใหญ่สายต่อดินครับผม หลังจากที่บ่ได้มาอัปเดตผลงาน บ่ได้อัปเดตชานนี่ก็ร่วมๆ เดือนอยู่ครับผม ก็เนื่องด้วยภารกิจจากการเฮ็ดไร่ ก็เลยติดภารกิจตัวนั้น ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดชานเฮ็ดหยังเลยครับผม หลังจากเสร็จภารกิจตรงนั้นแล้ว บัดนี้ก็สิมีเวลามาเฮ็ดชานเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องได้ใช้คือเก่าครับผม สำหรับอาจารย์ท่านใดที่สั่งชานผมในช่วงที่เดือนที่แล้วนั่น ที่ว่าผมผัดบ่ได้เฮ็ดชานให้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับเด้อ ก็เนื่องด้วยภารกิจมันยากครับผม ก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดชานให้เลย จั่งสั่งเข้ามาใหม่ก็ได้ครับผม สั่งเข้ามาใหม่รอบนี้ก็สิบ่ให้ท่าโดนแล้วครับ เพราะว่าก็มีเวลาเฮ็ดให้พี่ให้น้องแล้วบัดนี้ สิมารีวิวชานให้เก่าแล้วครับผม สำหรับชานหวายเทียมเนาะ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่ว่ายังคันได้ฮู้ว่าชานผมแบบใดแบบใดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมารีวิวผู้ที่เพิ่นว่า ที่ว่าเพิ่นทันได้ฮู้จักรายละเอียดเนาะ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่เคยใช้เคยสั่งชานนำผมไปก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่ว่าอุดหนุนชานผมไป <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็มารีวิวชานหวายเทียมแบบสานก่อนนะครับเนาะ แบบนี้ก็สิเป็นชานความกว้างก็อยู่ 24 นิ้วครับนี่ ความกว้าง 24 นิ้ว เป็นพื้นไม้สักครับ อันนี้เป็นพื้นไม้สัก สำหรับค้อนก็เป็นค้อนแก่นไม้กระเดาครับผม หัวก็แก่นไม้กระเดาครับผม เป็นไม้เนื้อแข็ง รับประกันการใช้งานครับผม ทนทาน ใช้งานทนทานแน่นอนครับผม สำหรับชานหวายเทียมของผมนี่ น้ำหนักก็ดีครับ บ่ถึงกับหนักเกินไป บ่เบาเกินไปเนาะ เพราะว่าถ้าเบาเกินไปเวลานกบินนกโผชานมันสิแกว่งซี้ครับเนาะ แต่ว่าของผมนี่นกบินนกโผก็โอเค บ่ถึงกับแกว่งครับผม ใช้งานน้ำหนักดีครับผม บ่หนักเกินไป บ่เบาเกินไปครับผม สำหรับชาน แล้วก็สิมีแบบสายวิ่งครับผม อันนี้แบบสายวิ่งเนาะ เป็นสายวิ่งคือว่าเป็นงานสายวิ่ง ชานสายวิ่งครับผม นี่ก็สิเป็นชานสายวิ่ง เป็นไม้พื้น เป็นพื้นไม้อัดครับผม ปูพรม ไม้อัดก็เป็นไม้อัดกันน้ำอย่างดีแล้วครับผม ไม้อัดอย่างดี กันน้ำอย่างดีครับผม ซักล้างได้ครับผม เวลาเปื้อนมาสามารถลงแฟบขัดได้เลยครับนี่ เอาแปรงขัดได้เลย แปรงขัดได้เลยสำหรับชานสายวิ่งตัวนี้เนาะ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่ว่าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม ก็ฝากช่องทางติดตามอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่อง YouTube ครับผม ช่องลูกซายหล่า Channel นะครับเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามแหน่ ก็สิมีผลงานคือว่าผลงานชานครับ นกนำเข้าจากมาเลนี่แหละครับผม สิมาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับอาจารย์ท่านใด มัก ชื่นชอบในชานที่ว่าใบใหญ่กว้างครับผม ก็ ลอง เอาไปใส่เอาไปนี่เบิ่งครับ ถูกใจแน่นอนครับผมรับประกันเลยเอาไป รับประกันทุกการใช้งานครับผม สำหรับช่วงนี้ช่วงเดือนนี้ก็สิมีโปรโมชั่น อาจารย์ท่านใดสั่งชานผมมาผมก็สิแถมแก้วน้ำ ให้เลย4ใบครับผมนี่ แถมให้เลย4ใบ พร้อมใช้งานเลยครับ อาจารย์ท่านใดสั่งโปรโมชั่นในช่วงเดือนนี้ครับผมสำหรับการกลับมามีเวลากลับมาเฮ็ดชานเฮ็ดหยัง ก็มีเวลาเฮ็ด ก็ว่าเฮ็ดเวลาเฮ็ดเต็มที่แล้วครับบัดนี้ อาจารย์ท่านใดสั่งมาก็สิบ่ให้ท่าด้นแล้วครับบัดนี้ก็สิพยายามเฮ็ดให้เร็วที่สุดแล้วครับผมสั่งมา นี่ครับฝากผลงานชานไว้เนี่ย อาจารย์ท่านใดที่ว่า อยากได้ลองไปใส่เบิ่งก็ ติดต่อสอบถามผมมาได้ครับมักอยากเบิ่งรายละเอียดหม้องใดหรือว่าอยากเพิ่มเติมหม้องใดก็บอกผมได้ครับผมหม้องใดดีเราก็ สิปรับปรุงเฮ็ดให้ครับผมหม้องใดบ่ดีเราก็แก้ไขเนาะครับเนาะ อาจารย์ท่านใดที่ว่าเอาไปใช้แล้วเกิดปัญหาหม้องใดที่ว่ามัน ติดขัดหม้องใดก็แนะนำผมได้ครับผม บ่ได้ว่ากัน คันเราก็สิเฮ็ดให้มันดีให้ใช้ เฮ็ดออกมาให้มันใช้งานได้ดีที่สุดแหล้วครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็สิมีมารีวิวมาให้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าผมช่วงหลังมาเนี่ยผมก็สิจากนี้ไปก็สิมีเวลามาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรื่อยๆแล้วครับผมเพราะว่า ก็เสร็จสิ้นภารกิจจากทางไร่ทางนาแล้วมื้อนี้ก็สิมีเวลามาเฮ็ดงานชาน สู่พี่สู่น้องได้ใช้แล้วผม สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าผมสิมารีวิวให้เบิ่งใหม่สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม